สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้ามื้อนี้วันอังคารวันที่ 20 เดือน 8จะเดือนสิงหาคม 2567 มื้อนี้กะ มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยเม็ดเดียวของมื้อวานจ้าวันที่ 19 วันจันทร์จ้า น้อยเม็ดเดียวเมื่อวานเด่นไปที่ 8 วิ่งลูด สำหรับผลนี่คือพลาดไปเนาะ8บ่มาจ้ะ8มาแค่ลักเดียวรอบพิเศษจ้ะ ผลออกแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้ะน้อยเฉพาะกิจ ผลคือ209ลาง71รอบพิเศษจะ861ลาง71เด่น8วิ่งรูด8ของเราพิเศษมาหลักร้อย86มาจะหลักร้อยหลักสิบ สำหรับรอบปกติ025ล่างคือ93อันนี้ก็คือ2เด้ง71เฉพาะกิจกับพิเศษสำหรับรอบ VIP จะ439ล่าง95สำหรับ93กับ2เด้งปกติกับ VIP เนาะ พลาดไปจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามือนี้เนาะจะกระต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะ สำหรับวันที่20ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยเม็ดเดียวจ้า ถ้ามักถ้าสอบจังได้กระจังคอยตามเนาะจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น8วิ่งรูดจ้ะ เมื่อวานได้8 8บ่มา เมื่อนี้ยังได้8ตัวเดิม สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้ะ8 3 8 4 8 5 8 6 8 9 8 0 8 1ตามด้วย82จ้า สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียววันนี้8ขอเน้นไปที่ สำหรับเด่น8วิ่งรูด8เม็ดเดียวแอดจอยช็อปแถวบน83 84 85 86 สำหรับฮานอยเม็ดเดียวนี่ก็คือให้4น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบรายการลองนำไปเปรียบเทียบ พิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้ามื้อนี้เผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวหมักตัวชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆเด้งๆละกันเนาะจ้าขอให้มาตรงเลขเด่นเลขไหลละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า